อันนี้ลาภปากอีกแล้ว
โอ้ยลาไปแล้วพี่น้อง
ลาภปากนี่ไข่สารพี่น้อง อ่อมน้องวัวพี่น้องเอ้ย
สุดยอดเลยเนาะ
อ่อมใส่ผักคุณเลิศ โอ้
ข้าวเหนียว โอ้ ไข่สาไหม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพอกับผมเอียบแสบมื้อนี้มากับพี่ใหญ่คือเก่านะครับอยู่เถียงนาน้อย
อยู่อยู่เถียงนาหน่อยให้เก่าพี่น้อง
เอาบรรยากาศถึงเถียงนาแล้วก็เขาเขียวๆเนาะ
เออแมนเขาเขียวพี่น้องเออเขาเขียวพี่น้อง
เอาได้ยังมา
มื้อนี้ได้
ออม
ออมออมพี่น้องออมออมน้องงัวพี่น้อง
ออมน้องงัวออมน้องงัว เมืองไข่สาพี่น้อง
ออม ใส่
ออมใส่ผักนางเลือด
นั่งเลือดนั่งเลือดพี่น้องนั่งเลือดกับผัก
ผักผักนางเลือด
ผักบัวผักซี่เหล้าพี่น้อง
ผัก แม่นโอ้หลายอย่าง
โอ้หอมเป็นตาแซ่บพี่น้อง
มา โอ้แต่ว่าเหนียว
โอ้บุพริกมวยห้วย
ใส่บักพริกลูกโดดแล้วเด้แต่ว่าเอาพริกสดมาลงอีกแล้วก็เอาแจ่วมานำ เอามามา
เอา
มากับข้าวเหนียวครับ
ข้าวเหนียวคือเขาโอ้ก่อนย่างขึ้นกับ
ผมเปิดทิป นี่ยัง
แก่ข้าวจังหน่อยเนี่ย
โอ้แก่อยู่นะ
แก่จังหน่อยเนี่ยเจ้าแก่ปะ
โอ้ยก็ถามได้
จังเลยยันบ่แก่
อันยังน้อยนะ หิวเข่าแล้วเด้
อ่า
อ่ะขออนุญาตได้พี่น้องเด้อเป็นกระใสนะครับ อ่า
โอ้
โอ้
กินกินบ่มีหาเลยเนาะ
โหนั่นนะบ่ฮะ
เออ
ที่ใหญ่เพิ่นแพงนี่ผมจะได้
ขออนุญาตด้วยพี่น้อง
ผมจะได้ลุยก่อนนะพี่น้องโอ้ใส่บักพริกลูกโดด อืม
โอ้ย สุดยอดเลย
อืม
เบิ่งเบิ่ง จิ้มก่อนกับข้าวเหนียว ไข่สามันพี่น้องนี่นี่ตัวนี้
โอ้ยังแซ่บแท้
อ่าพี่น้อง
ผมอยากสีจะน้อยนะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไป
หอมเนาะ
อืม
หอมหนองงัวพี่น้องอุ้ย
อืม ตัวเขาหลังเลยเขา
กับข้าวเหนียวพี่น้อง
เขาเห็นว่าอย่างนั้นลาภปากอีกแล้ว
โอ้ยลาไปแล้วพี่น้อง
ลาภปากนี่ไข่สารพี่น้อง อ่อมน้องวัวพี่น้องโอ้ย
สุดยอดเลยเนาะ
อ่อมใส่ผักคุณเลิศ โอ้
ข้าวเหนียว โอ้ ไข่สาไหม ได้กินได้ยามนี่เนาะน้องงัวเนาะน้องงัวน้องกล้วยอีกหน่อย
นั่น แห้งหนักเจ้าเขาแห้ง
อืม
จอกหลายแบบนี้
อืม ลูกโดดก็มี ทั้งต้มทั้งสดพี่น้อง ลูกโดด คนใจเย็นปลูกบักพริกว่าเผ็ดเนาะ
นี่ ผักคุณโหลดคุณเลิศปะนะผักคุณเลิศสด
นั่งเลิศ
นี่บ่ค่อยอยากคุยกับพี่เด้อ โดนๆได้กินของแซ่บ ลาภปาก
ปันใดล่ะสิมาพออีก
อืม อาจจะเป็นหนองงัวจากท้องมันเลยก็หรือว่าขอดออกมาก็หายาก เนาะพี่เนาะ หรือว่าลาภปาก อู้หอนอยู่นะ
พริกหน่วยไหม
เดี๋ยวผมอยู่ที่ทางของผมแล้ว กันว่า พี่บ่บ่จัง
พริกหน่วย ครับ
อืม มันพักเนี่ย มันหอนๆมันเลยแสบบัวข้าวเลย อืม
เนี่ยอ๋อฝึกหน่อย
อืม เห็นของดีแล้ว นี
อืม่ โอ้
เขาเรียกหยังหูว่าพี่ไอ้ ฮะ หูว่าหยัง
ใส่หน่อย
บ่แม่น
ห้าแก้วห้าแก้ว
ห้าแก้วห้าแก้วห้ากล้วยวะ
ห้าแก้ว
ห้าแก้วห้ากล้วยล่ะ โอ้เฮียเฮีย อืมห้ากล้วยเลยพี่น้อง
โอ้ยของข่อยก็ได้อยู่นี่นี่นี่ของข่อยก็ได้ นี่ของข่อยก็ได้เนี่ย
อืม
นี่อยู่ยังอยู่ อืม
อื้อหือ
อืม ถึงเลย ถึงเลยนะ
อืม
คนใจะเย็นปลูกพริกเผ็ดเนาะ
พริกปลอมบ่
มันมันมันปลูกพริกแผ่น
มันเผ็ดอยู่เลย แต่หากมันแสบมันเลยบ่เผ็ดหรือเปล่ามันบ่
อืม
โอ้ยมึง เอาตัดก่อน มองอาหารมัน อื้อโอ้ เลียไหมเลียมือเอา
บ่ได้จำแก้วยากพี่น้องเอ้ยพอดีเลย
จำได้ท่าน
อืม อืมถึงเลย เนี่ย ถึงเลยแมว จุดเลยพี่น้อง อ้อมแสบครับ
แม่บ้านเฮ็ดเด้ อื้อหือ ลาบปากอีหลี
อืม
แซ่บจากใจเลย ต้นนี้สามโลอยู่มั้งพี่ใหญ่ ถาดมันลึกกันปะ พูนถาดเลยเลย เอาลุยเลย
อืมใช่ละ อุ้ย
อืมน้ำมือน้องกันเลย
สอนเนาะ สอนสอนสอน เนาะ อืม
โอ้
นี่ อันนี้มัน
นี่ไงอันนี้มัน อืม
น้องสุดมันพี่น้อง
อืม
หนังห่อสุดมัน
สองหนังสูงมันบ่อม บ่ธรรมดา
อืม ว่ามันจะไปเห็ดตอนหน่อยพี่น้อง เห็ดตอนนี้ ยังแสบ หอม อืม
แซ่บไปดีเลยเนี่ย โอ้ ผู้ใดว่าหยังก็สั่งวะ
แสบจนบ่อยากว่างสอนเลยพี่น้องเลย
เฮ้ย
อืม แสบดิ พี่น้องเอ้ยแผ่นมัน สุดยอดแซ่บ อืม อืมแผ่นแซ่บ
อืม รูรวแบบต้ม สี่หน่วยมั้ง
อืม ครับ ออมแซ่บเนาะ
แซ่บ โอ้ขนาดสามโลกว่าเนี่ย
แซ่บๆเลย
สามเกือบสี่โลเลยพี่ใหญ่ นี่จะบอกว่าพี่ใหญ่อยู่นี่ อืมติดมือ อือหือสดน้ำ สิได้เลือสดน้ำ เรื่องอิ่มบ่ได้อิ่มดอกคันว่าแซ่บนี่ กินตัวใดก็ได้ อื้อหือ
อืม เนี่ย เหมือนกันไหม อืม แซ่บไป อืมอืม ให้มัน
หอมมาขวดน้ำเนาะ
อืม น้ำน้ำ
อืม
อืม อืมอืม
โอ้ นี่ใครสายอยู่ป่ะ
อืม
ตาดีแล้ว อืม เห็นนี้กัน
แซ่บแล้ว โอ้ เป็นหวัด ลมหนาวพี่น้อง ลมบวย
เด็กกินพริกแป้งสินะเดี๋ยววัดจะหาย อยากจะใส่สมุนไพรหลายอยู่ ชาตะไคร้ใบมะกรูดพวกเนี้ย เป็นสมุนไพรนะแก้หวัด อืม ก็มันยัง
เอารถ อืม สุดน้ำไหม เสียดายน้ำน้ำแซ่บ
อืม
โอ้ เนี่ยโอ้แซ่บน้ำ
อื ม
โอ้แซ่บเนาะ
จับเหรอ
โอ้แซ่บเลยว่ะ
เหงื่อไหลขย่อย
แซ่บคักแซ่บ กินจนเหี้ยแตกเหี้ยแตนพี่น้องเอ้ย แซ่บคัก